หลายครั้งที่เราคิดว่าเราเจอกับปัญหาและความฉลาดจะก้าวข้ามผ่านไปได้ แต่พอทำไปแล้วมันไม่ได้ดีอย่างที่หวัง เรารู้สึกเหมือนกับว่ามันมีอะไรติดขัดบางอย่าง อะไรบางอย่างที่เราก็ไม่รู้ บางครั้งที่เราคิดว่ายาก คิดว่าเป็นไปไม่ได้ แล้วทำไมโลกนี้จึงแบ่งคนไว้สองจำพวกคือ คนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ล้มเหลว ถ้าคุณถ้าคุณคิดว่าคุณแน่ ต้องการไปที่หนึ่ง ต้องการทำลายทุกปัญหา ไขว่คว้าความสุขความสำเร็จไว้ในอ้อมกอด LDT รอคุณอยู่ 19 20 พฤษภาคมผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณชั่วข้ามคืน แล้วเจอกันครับ